โอเค เดี๋ยวนะ ขออนุญาตแชร์ stream ก่อนแป๊บนึง เพิ่งลงไลฟ์ ไลฟ์เก็ต เท็น เค ไปกี่นาทีวะเนี่ยไม่รู้ มาไว้ Twinkle ต่อเลยเนอะ ซึ่ง Twinkle นี่กูจีไม่แน่ใจนะว่า stream กี่นาทีดีนะ อืม ดูก่อนว่าเนื้อหามีอะไรบ้างนะ วันนี้ ยังไม่ใช่ครบรอบนะ แต่ก็ อันนี้เนาะ อืม มี limited มา มาซะแล้ว มาก่อนครบรอบอีก แล้วกูจะรอดไหมนะเนี่ย <laughs> เออ ประมาณนั้น ก็หวัดดีฮะ หวัดดีอีกรอบแล้วกันเนาะ อืม โอเค ฮัลโหล หวัดดีกันซะอีกรอบเนาะ แป๊บหนึ่งนะ อันนี้กูจีเข้าสู่โซนแล้วนะ เป็นโซนธรรมดานะ ถ้าไปถ้าเราจะเล่น Twinkle นี่เรา เราไม่สามารถเปิดกาชาในโซนแฟนซ่าได้นะ ก็คือเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวไม่เห็นตัวละครนูดอะ ประมาณนั้น คุณดูความต่างในร่างเด็กเนี่ย อันนิดเดียว พอเป็นร่างโตนี่คือแบบว่าว้าวใหญ่มากๆโหโคตรอูมเลยพระเจ้า หรือจะเชื่อมากๆ โอเค ปะก็ โอเค ก็มีแพ็กเกจสองปีเนาะ แพ็กเกจสองปีแล้วก็นู่นนี่นั่นนะอืม แพ็กเกจสองปี ชดเชยเนาะอพอลโลร่างโต โอเค แพ็กเกจอพอลโลร่างโตอ๋อฮะ ว่าได้บุญจะเสกสิทำไมเนี่ย ทั้งที่ตัวละครไม่ปลดไม่ได้เนาะเออ โอเค อันนี้ แพ็กเกจตัวละครเก่าๆเนาะอืมลีโอกับอพอลโลร่างเด็ก อ่ะฮะ อีเวนต์เบอร์บอสอพอลโล blah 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 โอเค ประมาณนั้น มีเวนต์ที่เราลงแหละช่วงนี้เนาะอืม ประมาณนั้นแล้วกัน อืม อีเวนต์เบอร์บอสกับน้องอพอลโล วางเพชรเบิ่มๆหน่อยนะ จะได้คุ้มกับการที่กดตู้นี้ไปอะ <laughs> เออ โอเค มีตู้ rerun ด้วย ประมาณนั้น โอเค เอ้เดี๋ยวนะ แพ็กเกจเลือกตัวละครเลย สามพัน เติมสามพันได้เพชร เติมสามพันบวกกับเพชรฟรีพันห้าแล้วก็ตัวตัวเลือกเนาะ เลือกใครก็ได้นะ อืม ประมาณนั้น อืมในเรื่องบทหกเหรอ ใครเลยเนี่ย โรลี่แถวไหนอีกันเนี่ย โรลี่ที่ไหนอีกันเนี่ย เออ อืมส่วนอีกคนนึงนี่จำชื่อนางไม่ได้นะ เป็นตัวละครเทพอะอืม เฮ้ย วีนัส <laughs> spoil วีนัสร่างใหม่วะ โอ้ ชิบหายแล้วกู อืม ดูแล้วนะจะต้องไปส่องในเรื่องอีกทีเนาะ อืม spoil วีนัสร่างใหม่วะ
歌いなさいませ。
คุณจะกล้ากดตัวอพอลโลร่างนี้ไหมล่ะ เออ
大量大量。
แม่งเลยเพชรแม่งสั่นสะเทือนเลยวะ หวังว่าตัวอพอลโลเราจะไม่เจ็บมากนะ อืมอพอลโลร่างโตเนี่ย จะได้มีเพชรไปกดวีนัสต่อ แล้วเมื่อไหร่จีของผมจะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จีแล้วเมื่อไหร่ซีของผมจะมาเลยเนี่ย <laughs> ไม่ต้องคิดไม่ก็คิดกะร่างใหม่ก็ได้นะเออ
見て見て、あなたのデータがこんなにいっぱい溜まってるわ。でも、
ประมาณนั้น
あなたを知り尽くすにはまだまだ足りないから、
ช่วงนี้มีแคมเปญ login ดี
これからもよろしくね。
เอ็ม เอ็มนะก็ไป login กันได้
君のおかげで研究がはかどっているわ。
login ผ่านเวอร์ชัน ดี เอ็ม เอ็ม รับเพชรฟรีอ่ะอืม รวมๆสี่พันเม็ดน่ะ
世界の謎を解き明かす日も近い。
อืม ปะเรามาดูตัวละครรอบนี้ดีกว่าว่าเป็นยังไงเนาะ กับอพอลโลร่างโตอ๋อฮะ ก็มี มีนี่เหมือนเดิมเนาะลิงก์อะ ไม่ได้ดิต้องเรียกว่ามีอะไรวะ มีนี่เอาอีกบวกอะอืม โอเค ประมาณนั้นอพอลโลร่างโตนะจ๊ะ skill รอบนี้ก็ไม่มีชาร์จเหมือนร่างเด็กแล้วนะ อืม โอเค skill หนึ่งเป็นการทำ damage สองฮิตเนาะ แล้วก็ลดต้านทานศัตรูตามจำนวนตัวละครธาตุมืดไม่ก็เผ่ามนุษย์ อืมอ่ะเนาะ อืมแปดเปอร์เซ็นต์สูงสุดสี่สิบไปแหละ อือฮึ โอเค เพิ่ม critical ให้กับตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่าฮะ เพิ่ม critical แล้วอะไรต่อวะ อือฮึ โอเค สักครู่นะ งงท่อนท้ายๆอ่ะ แล้วก็มีการดึงเพื่อนด้วยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเผ่ามนุษย์หรือธาตุมือก็ ธาตุมือก็ดึงนะ อืม โอเค Stardust Storm เหรอ อ๋อ ถ้าตัวละครติดสถานะไร้ขีดจำกัดจะดึงเพื่อนเหรอ คิดว่านะ อืม ประมาณ มันเขียนว่าอะไรเนาะ ไม่แน่ใจ ถ้าตัวละครติดสถานะอะไรนี่แหละ ติดสถานะไร้ขีดจำกัด อือฮึ ก็ดึงเพื่อนได้ มันต้องติดสถานะก่อนถึงจะดึงเพื่อนได้เนาะ ประมาณนั้น ส่วน skill สอง เอ๊ะไม่ดีต้องบอกว่าเอสถานะ เอสถานะนี้ อ๋อ น่าจะเป็นติดนี่แหละ ร่างทองอ่ะ อืม เอียกบวกแหละ อืม ถ้ามีสถานะร่างทองก็ใช้แล้วดึงเพื่อนได้เนาะ อืม ตามนั้น <laughs> ไปโรงเรียนญี่ปุ่นเลยเหรอ เลยเผื่อ เผื่อมาอ่านเลย โอ้ย เอานะ ไว้วันไหนขยันนะค่อยเดี๋ยวค่อยไปเรียนนะ อืม ไปถึงฉันนะ <laughs> อือฮึ เอาว่า skill สอง skill สองทำ damage สิบ hit เนาะ damage เดียวสิบ hit แล้วก็ buff critical ให้กับตัวเองห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่าฮะ ดึงตัวละครเผ่ามนุษย์แล้วก็ธาตุไม่ก็ธาตุมืดเนาะ อือฮึ ตามนั้น แล้วก็อะไรล่ะ ถ้าอยู่ในสถานะ อี เอ็กซ์ บวกจะเป็นการแบบว่าไงล่ะ ใช้เกรดทั้งหมดที่ใช้เกรดที่มีทั้งหมดเนาะ อือฮึ ใช้เกรดที่มีทั้งหมด แล้วก็ทำ damage สองร้อยบวกกับจำนวนเกรดที่ใช้เพิ่มเติมเนาะ อืมสิบฮิต อ่าฮะ แล้วก็ดูดเกรดศัตรูด้วยสี่ร้อยเลย โอ้วันนี้น่าสนใจ มีดูดด้วย ดูดจุบๆเลยอ่ะ อือฮึ ดูดจุบๆแล้วก็ฟื้นฟูเกรด อี เอ็กซ์ ให้กับทุกคนนะ เพิ่ม critical ให้กับตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดึงเพื่อนเผ่ามนุษย์ เผ่ามนุษย์ไม่ก็ธาตุมืดเนาะ อือฮึ ตามนั้น หลังใช้ skill นี้สิจะติดสถานะนี่เนาะสถานะ ซี ที ซี ที เบาลงเนาะอืม ประมาณนั้น ก็คือติดตัวเบา เอาง่ายๆน่าจะเป็นอย่างนี้แหละเออถ้าเราร่างทองเมื่อไหร่ก็คือเหมือนบังคับให้ใช้เกรดทั้งหมด ประมาณนั้นนะอืม ก็พิจารณากันดีๆแหละแต่รวมๆตัวละครนี้ดี อืม แต่คิดว่าน่าจะดีกว่าร่างร่างนี่แหละร่างเด็กแหละ เพราะส่วนตัวว่าอะไรดูจะใช้ง่ายกว่านะอืม ประมาณนั้น แต่รวมๆยังไงล่ะ skill หนึ่งมันไอ้นี่ไง ถ้าอยากให้ดึงเพื่อนได้ก็ต้องเป็นร่างไอ้นี่เนาะร่างทองก่อนเนาะสถานะไร้ขีดจำกัดอะ มันไม่ได้เรียกว่า climax form เลย เพราะไอ้ตัวละครนี้แม่งยิ่งล้อล้อมาสค์ไรเดอร์อยู่ด้วยเนี่ยอืม
依頼がいっぱい来ています。
โอเค โอ้ มีสองอีเวนต์หลักๆนะอีเวนต์อะไรล่ะ ทำทำคะแนนเนาะ อ๋อโอเค อันนี้ไม่มีเลม่านะก็น่าจะให้เราตีกับน้องอพอลโลเอาของเอาของเนาะอืม ซึ่งเงื่อนไขหลักๆก็คือให้เราลงผ่านด่านโดยใช้ตัวละครมนุษย์ล้วนเนาะอืม ประมาณนั้น ลงผ่านด่านทำแต้มแล้วก็ตามนั้นแหละ auto ไปก็ได้มั้งอืมคอนเทนต์เนี้ย ไม่มีอะไรมาก โอเค ได้เวลาของเราแล้วใช่ไหมทีมมนุษย์ล้วนของเรา อันนี้มันทีม speed ล้วนนี่วะ <laughs> ขออนุญาตจัดทีมแป๊บนึงนะอืม คอนเทกต์รอบนี้จัดทีมมนุษย์ล้วน ธาตุธาตุมืดมนุษย์ล้วนก็ได้นะอืม ถึงแม้ตัวละครในแก๊งนี้ส่วนใหญ่จะมีแต่ธาตุธาตุนี้ก็เหอะเออ ประมาณนั้น โอเคอาเรล่า ฮิมาวาริ
ゴールデングース見習い、鈴のひまわりだよ。
อาโทวะ
ああ先生。
อ่ะ
私にご用事ですか？何なりと。
คนนี้ด้วย เออเดี๋ยวปั้นเจมาใช้หน่อยดีกว่า
バンデットセナにエンプレスフォームですわ。
จะได้ปั้นไหมเนี่ยประเด็น ว่าเจก็มีดึงดึงเผ่ามนุษย์เนาะอืม ประมาณนั้น ปั้นไว้ก็ดีเดี๋ยวจะไม่ปั้นหรือปล่อยไว้ดี โอเค ประมาณนั้นแหละ เอาว่าขอเวลาสักครู่แล้วกันนะ อ่ะไหนๆก็จะปั้นแล้ว วันนี้เราไปจัดทีมมนุษย์ล้วนจัดมนุษย์ล้วนดีกว่า โอเค ขอเวลาแป๊บนึง
私にお金をつぎ込んでいただけるなんて嬉しいですわ。
เวลามีให้ปั้นตัวละครเยอะแยะมีปั้นมาปั้นตอน
これはその分仕事で答えなくてはなりませんわね。
ตอน live stream เนี่ยนะ ขอเวลาสักครู่แป๊บนึงเด้อ
私にお金をつぎ込んでいただけるなんて嬉しいですわ。
แม่
これはその分
มีคนเกือบแตกไอ้ตู้นี้วะ
仕事で答えなくてはなりませんわね。
เกือบแตกยังไงเหรอพี่จ๋า หน้ามันจะแตก ไม่ไหวแล้ว
私にお金をつぎ込んでいただけるなんて嬉しいですわ。これはその分仕事で答えなくてはなりませそうだね。私にお金をつぎ込んでいただけるなんて嬉しいですわ。
อะไรวะเนี่ย เพราะเนื่องจากว่าเรายังไม่มีอพอลโลร่างโตนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้เจมาแทนก่อนแล้วกัน
これはその仕事で答えなくてはなりませんわね。
เอ๊ะอาวุธทุบอย่างนั้นเลย แป๊บหนึ่งนะมีอะไรที่พอใช้ได้บ้างเนี่ย อ๋อโอเค ค้อนค้อนมหัศจรรย์ โอเค ส่วนเสื้อนี่เป็นเสื้อ เสื้อตำรวจก็ได้นะ <laughs> ไม่ดิมันเขาไม่ได้เรียกเสื้อตำรวจเขาเรียกเสื้อ เสื้อนักเรียนโรงเรียนริวเซแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิด โอเค โอเค อัพเคเวลเจ็ดพอ ส่วนตีเราก็อัพเคเวลเจ็ดพอมั้งอืม ประมาณนั้น มันก็มีดึงเพื่อนอยู่นะว่านางดึงเพื่อนแค่นิดเดียวอะอืม
武装強化ですわ。
โอเค เรียกว่ามาปั้นสาวซะหน่อย ส่วนประดับนี่ไม่ต้องใส่เลยมั้งอืม
アシナに。
อันนี้ถือว่าปั้นมาลองลองของเฉยๆนะ เราจัดทีมธาตุมืดมนุษย์ล้วนอะ <laughs> ประมาณนั้น เปลี่ยน sister หน่อยแล้วกันเนาะเป็น
流星学園生徒会長、
ฟิโอนา ซึ่งไม่รู้คุณจีอัพมาทำถ้วยอะไรเนาะ
星見フィオナです。
แล้วก็ ไอ้คิริกาถูกแล้วบับมนุษย์อะ โอเคประมาณนั้นแล้วกัน ดูซิว่าคุณชูก้ามีอะไรมาขิงวะ เจอคุณ
どこからでも来い。レディーゴー。
เอ้เราก็หวังว่า
どんどん行きますが、ラピッドスターラン
เอ๊ะไม่หวังหรอกช่างมันแล้วกัน
無意味です。フィニッシュ。仕留めましたわ。
มินาเซยูกะเนาะโอ้โหยินดีด้วยคุณ หมดไปเท่าไหร่เลยเนี่ย
よくできました。
อย่าลืมดองดองไว้ตอนเพชรก้ามาด้วยแล้วกันละคุณอ่ะอืม โอเค อ้าวด่านต่อไปรอเปิดเนาะอืม ประมาณนั้น challenge บอสกับอพอลโลก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เอาว่าหลักๆก็คือเป็นการทำแต้มกับไอ้นี่เนาะคือลงผ่านด่านโดยใช้ไอ้เนี่ยจัดทีมมนุษย์ล้วนอ่ะอืม ตามนั้น ปะเราไปคอนเทนต์ต่อไปดีกว่า เป็นยังไงล่ะ อ๋อจากจวดตั๋วแจกเนาะอืมดีแล้ว ประมาณนั้น โอ้มาเป็นเบอร์บอสเลยเนี่ยเบอร์บอสอพอลโลเนี่ยอืม ว่าแต่มีแจกอะไรบ้างเนาะ เอาว่าถ้าเก็บสถิติทำ damage รวมๆก็ได้เพชรประมาณ สี่พันห้าร้อยเนาะอืม ประมาณนั้น แล้วเราคอนเทนต์นี้ได้เราจะได้ตั๋วมากี่ใบเนี่ยสอง นับก่อน เอ๊ะเราได้แค่สองใบเองเหรอวะ น้อยจัง อ๋อโอเคสามอืม ไม่แจกมาสิบใบหน่อยเลยคุณอ๋อโอเค สิบใบพอดี ก็คือได้สิบโลพอดีเนาะถ้าเราลง challenge challenge เนี่ยอืม ประมาณนั้น ยังไง โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะอืม อีเวนต์รอบนี้นี่คือให้เราไปตีอพอลโลด้านข้างเพื่อนี่ใช่ไหมเอาเหรียญและนี่คือคำถามเราจะได้เหรียญตอนไหนล่ะ <laughs> เออ พวกกูจีก็ไปลงมาแล้วเนาะอืม หรือรอเกมประมวลผลนิดนึงอ่ะอืม อาจจะต้องรอรอประมวลผลนิดหน่อยก็ได้นะ คิดว่า ประมาณนั้นแหละ โอเคประมาณนี้
依頼がいっぱい。
เออจะว่าไปในเรื่องล่าสุดก็มาแล้วนะ ในเรื่องล่าสุดเป็นองค์สองบทหกเนาะอืม ประมาณนั้น คอยได้ตัวฟรีคอยต้องทำยังไง อี รอเลย อ๋อไม่สิมันมีวิธีนี้ว่ะเราเนี่ยต้องลงด่านเพื่อเพื่อเอาเหรียญเนาะ อ๋อโอเคไอเรานึกว่าต้องไปลง challenge โทษโทษโทษ เราต้องฟาร์มเท่าไหร่ล่ะเนี่ยประเด็น เราต้องฟาร์มเป็นแสนเพื่อเอาตั๋วมาเปิดกาชาเลยเนี่ย แป๊บนึงนะ มีโบนัสตัวละครไหมในประเด็น น่าจะมีนะ สี่พันแปดโอเค อ๋อเข้าใจแล้ว ก็คือให้เราลงในเรื่องล่าสุดเพื่อนี่เนาะอืม เอาตั๋ว โอเค ประมาณนี้แหละ และนี่คำถามคุณจีต้องฟาร์มเท่าไหร่เนี่ยถึงถึงจะได้ตั๋วเพิ่มเนาะอืมแป๊บหนึ่งนะ พอดีเราเราก็รีบด้วยสิประเด็น โอ้แปดหมื่นห้าเลยเหรอโอเค แปดหมื่นห้ากับอีกเท่าไหร่สองแสนสาม โอเค เอาวันนี้ลงเอาว่าวันนี้ลงในเรื่องชิวๆแล้วกันเนาะเก็บตั๋วก่อนอืม ลงดัดในเรื่องอ่าฮะ เดี๋ยวทีมนี้ลุยนี่แหละ เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ จำเป็นไหมเนี่ย ปกติในเรื่องคุณจีจะไปลงร้อนย้อนหลังมากกว่านะ
さあ。
กำลังคิดเลยว่าเอ๊ะลงดีหรือยังไงดี เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะว่ามันมีโบนัสโบนัสตัวละครไหม เหมือนจะไม่มีแฮะ ดูแล้วก็ลงโดนโดนสดยาวๆเลยเนี่ย
さあ。
โอเค เอ๊ะช่วงนี้เอาว่าไม่ดีกว่าเดี๋ยวคุณจีไปเล่นหลังไมค์ดีกว่าในเรื่องอ่ะอืม ตอนนี้ก็ขออนุญาตฟาร์มเอา เอาแต้มสองแสนสามเลยแล้วกันเนาะ อือฮึประมาณนั้น เราต้องใช้ยากี่ขวดเดี๋ยวถึงถึงจะได้แต้มสองแสนสาม คุ้มไหมแบบประเด็นอืม สามหมื่นแฮะ เฉลี่ยต้องใช้สามขวดเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยเฉลี่ยต้องใช้ทีละสิบขวดนะทีละเอ้ยทีเท่าไหร่แหละ ทีละห้าขวดประมาณห้าขวดมันถึงจะครบอ่ะอืม ไม่ไม่ไม่ดีอาจจะมากกว่านั้น ประมาณนั้นนะโอเค โอ้ย drop แต่คาถาเนี่ยไอ้ด่านเนี้ย แป๊บหนึ่ง แป๊บนึงเดี๋ยวมา โอเคกลับมาแล้วก็ แป๊บหนึ่งนะ เราจะฟาร์มให้มันครบๆเลยเดี๋ยววะ อ่ะเอานะถือซะว่ามามาหาอาวุธแล้วกันอืม เหมือนที่เสียงน้ำลาดพื้นเหรอ ไม่รู้ดิพอดีกูจีปิดไมค์อยู่อ่ะอืม โอเค นี่เราหมดตัวไปครึ่งนึงเพื่อเพื่อฟาร์มอีเวนต์เนี่ยนะ เอาเถอะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที หลักๆคือคุณจีน่าจะใช้ตั๋วประมาณสามหมื่น ใช้ขวดยาประมาณครึ่งหนึ่งของที่เราฟาร์มมาเลยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที โอเค ได้แต้มมาแสนหนึ่งแล้ว ประมาณนั้น ถ้าเราอยากได้ตั๋วอีกห้าใบก็ต้องนี่เนาะอืม ฟาร์มอีก ตามนั้น จะว่าแอบงกก็กระไรกระไรนะนี่ว่าแอบงกเลย <laughs> แอบงกเลย โอเค อีเวนต์สาวน้อยวัยรุ่นเหรอเป็นไงบ้าง ตั๋วล้นๆเลย ถ้าอีเวนต์มัน drop เอาจริงถ้าอีเวนต์มัน drop drop เหรียญมันจะดีมากเลยเนี่ยแต่อย่างว่าเลยมันต้องฟาร์มในเรื่องอย่างเดียวเนาะอืม โอเค ประมาณนั้น ปะเรา
依頼が
ฟาร์มต่อ ฟาร์มโจฟาร์มโจครบครบนี่แหละอืมเดี๋ยวในเรื่องจะไม่ได้หลังไมค์เหมือนเดิมแหละอืม เอารวมคือ คุณจีใช้ขวดยาครึ่งหนึ่งของชีวิต <laughs> เฮ้ยครึ่งหนึ่งที่เก็บมามาฟาร์มของโดยเฉพาะเลยเนี่ย เอออย่าเรียกว่าครึ่งหนึ่งของชีวิตเลยเรียกว่าครึ่งหนึ่งที่ฟาร์มมาน่ะ ไอ้ที่มาฟาร์มในด่านนี้ไม่ใช่หรอกพอดีกูจีอยากได้นี่ด้วยไง มีดเนี่ยเออไอ้มีดไอ้มีดเวนเนี่ยไม่ไม่ยอม drop สักที ประมาณนั้น มัน drop ยาก drop เย็นจังฟะ ไม่ไม่ต้องพูดว่าไม่ drop สักทีฟะเดี๋ยวเราไปชีซันบลาบลาบลา มุกอะไรวะเนี่ย drop ยาก drop เย็นจังวะ แม่งหมดไปสิบขวดไม่ไม่ยอม drop เลยอะ เอาอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอเค จากยาเก้าสิบเก้าขวดแม่งเหลือห้าสิบขวดอะ โอเคประมาณนี้แล้วกัน ก็ เราจะลองเอาตั๋วสิบสิบโลฟรีเปิดก่อนว่ามันจะออกไหม
依頼が
ถ้าออกก็ดีนะอืม โอเค ได้มาแล้ว พร้อมบวกและกาชารอบนี้ไป โอเค ความสามารถนี้อ่านไปแล้วเนาะก็คือตัวละครนี้ก็ทำ damage หลายฮิตบวก critical ตัวเองเนาะแต่ถ้าอยู่ในสถานะร่างทองก็จะได้ดึงเพื่อนได้เนาะอืม ประมาณนั้น ส่วน skill สองก็จะเป็นการดึงเพื่อนเหมือนกันแล้วแหละอืมตามนั้น โอเค ได้ตั๋วฟรีมาแล้วก็จัดซะเลย yes ถ้าสมมติว่าออกก่อนหกสิบโลนี่เดี๋ยวจะเปิดตู้สาวร้อยเวทมนต์ด้วยแล้วกันเนาะ โอ้โหทองจั๊วเลย คุ้มค่าที่ฟาร์มคุ้มค่ากับตัวเฮ้ยคุ้มค่ากับยาที่เสียไปสี่สิบขวดไปเนี่ย
ヘビ
โอเค เฮ้ยเอาจริงถ้าเราได้ตัวใหม่มามันจะมี achievement spoil นะอืมอันนี้กูจีเช็คมาแล้ว ถ้าถ้าได้ตัวใหม่มามันจะมี achievement spoil นะบอกไว้ก่อน โอเค โลที่ยี่สิบ โอเคไม่มี achievement spoil โอเค ปะโลที่สามสิบ นั่นไง achievement spoil ภายในสามสิบโลเจ๋งว่ะ <laughs>
激ア
เย้เคียคือ แม่งไม่หนุกเลยวะ
天から与えられた。
กาชารอบนี้ไม่ไม่ค่อยหนุกเลยเออ
邪魔するやつは
ถ้าผู้ชมผมว่ามาอย่างเงี้ยอืม
片っ端。
空をかけるヒーロー。
再び参上。
แต่ถ้ามีสันโจ
久しぶりだな、マオ。成長した私の力を見せてやる。流星ライダーアポロ、見参だ。
ใหญ่จริงๆเนี่ย โอเค ตามนั้นเลย โดนไปสามสิบโลนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะตู้อพอลโลล่าง ล่างนี่เนาะอืมล่างโต โดนนิดเดียว อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวแวะเปิดอีกตู้หนึ่งหน่อยดีกว่า ตู้ที่คุณยีคิดอยู่เดี๋ยวว่าจะเปิดดีไหมเนี่ยตู้สาวน้อยเวทมนต์อ่ะ อืม เปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวใช้งบสักสักนี้แล้วกันเนาะอืม สักเก้าเก้าพันแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวที่เหลือคุณยีเก็บไว้กดวีนัสอ่ะอืม โอ้โห ทองจั๊ว โอเค เก้าสิบมุนเหรอเอ้ยไม่ไม่ถึงไม่ถึงเก้าพันพอ ไม่ถึงเก้าสิบไม่ถึงเก้าสิบโลหรอก
激
กดแค่เข้าเก้าพันพอแหละอืม ไปถึงเก้าพันเพชรนะไม่ใช่เก้าพันหมุน
よーし。
<laughs> ดักไว้ก่อน
蛇使い座の守護
เออ
三つの世界を。
傭兵にして邪魔するやつはこ傭兵にして。
โอ้ยเกลือแม่งซ้ำ
楽園で想像したし海を愛する古代戦士。
ใครละเนี่ย โอ้โห ดิปเปิล
夏を愛する。
โอ้โหยังมีทองซ้ำอีกแหละ
私への投資、損はさせないよ。
ฮิมาวาริอีกแล้วเหรอโห
ドッカーン！楽しめるときは全力で
โอเค สองทองเลย ถามว่ารู้ได้ไงเหรอ ตอนกดกาชาถ้ามันมีปุ่ม skip อยู่แสดงว่าเราได้ตัวซ้ำนะวิธีวิธีสังเกตว่าเราได้ตัวซ้ำอ่ะมันมีแค่นี้แหละ ก็คือตอนกดกาชาไปถ้ามันถ้าสมมติว่าเราออกลุงใช่ไหมแล้วมันเห็นกับว่าปุ่ม skip อ่ะ ตามนั้นแหละเราได้ตัวซ้ำแต่ถ้าไม่เห็นปุ่ม skip นี่ บอกไว้ก่อนเลยว่าได้ตัวละครใหม่เนาะอืม เดี๋ยวจะแต่จะหน้าตู้ไหมจะค่อยว่ากันอีกทีอ่ะ <laughs> เออเพราะว่ามีโอกาสหลุดได้ตัวที่เรายังไม่มีก็มีนะอืม โอเค ก็พอเหอะ ได้มาสี่พัน เอ๊ะอ่ะอ่ะอ่ะให้โอกาสอีกสัก อีกสักหน่อยแล้วกันเนาะเพราะยังไงถ้าเราไปฟาร์มในเรื่องนี่เดี๋ยวได้ครบแสนสองพอดีแหละ โอ้โห จืดจัด โอเคพอเถอะ <laughs> เราเราพอเราพอแค่นี้ดีกว่าอืม เออ ตู้สาวน้อยบนนี้เฮลนะ อยากกด spark อยากกดจน spark ต่อแหละแต่ว่าเดี๋ยวดอไปกดครบรอบสองปีดีกว่าเนาะอืม ประมาณนั้น โอเค ช่วงนี้มีอะไรบ้างเนี่ย อืม อีกสิบหมุนออกเลยไม่เอาแล้ว <laughs> พอเฮ้อะ <laughs> ขี้เกียจกดต่อแล้วเออ อ่ะเดี๋ยวแลกแลกเป็นก้อนเกลือแล้วกันเนาะเพราะว่า รอรอเข้าตู้ถาวรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันเนาะสาวน้อยเวทมนต์คู่เนี่ยอืม ประมาณนั้นแล้วกัน โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ stream วันนี้ ไม่กลายเป็นว่า stream วันนี้ไม่สั้นกว่าของ ของเท็นเค
なかなかのものでしょ。
เนี่ย ของ เท็น เค ยังสี่สิบนาทีแล้วอันนี้ยี่สิบนาทีจบอะ ประมาณนั้น
見て見て、
เอาไว้ชิคอีเวนต์ช่วงนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็
あなたのデータがこんなにいっぱい溜まってるわ。おかげでいいデータが取れたわ。
ฟาร์มกันยาวๆ ฟาร์มแต้มกันยาวๆเนาะอืม
これはお礼よ。またデータを取らせてね。
โอเค เอ๊ะเดี๋ยวเรายังเอ้ยลืมไปเลยยังมีตั๋วตู้ถาวรที่กดต่อดีกว่าปากกดต่อกดต่อ <laughs> จะว่าไปกดตู้ถาวรถ้ามันออกนี่กูจะโกรธเขาให้เลยเนี่ย <laughs> โอเค เกลือแหละ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน stream วันนี้ ก็ มีอะไรยังไม่ได้กดก็รีบๆกดกันได้เนาะตู้สาวน้อยเวทมนต์ก็จะไปวันที่ยี่สิบสามนี้เนาะอืม อยากได้ก็กด ก็เอาเป็นว่า เป็นตู้น่าสนใจอ่ะ อืมอยากได้ก็กดแต่ก็ถ้ารอได้ก็ไม่ไม่ไม่เสียหายนะอืม ประมาณนั้นส่วนอพอลโลร่างโตนี่อยู่ถึงวันที่สามสิบเนาะก็ก่อนครบรอบพอดีอ่ะอืม ประมาณนั้นแล้วกันอืม คิดว่าก่อนครบรอบนี่ ได้กดพอดีเนาะ โอเค เดี๋ยวประมาณนี้แหละ เอ๊ะจะว่าไปเรา เอ๊ะก่อนจะไปเดี๋ยวขออนุญาตไปหนึ่งนะ ถ้าเป็นร่างโตนี่มันเป็นร่างโตไหมไม่ถึงร่างชุดชุดปกติอะ เออ
私に任せろ。
โอ้ยเป็นร่างโตด้วยว่ะร่างตอนยังไม่แปลงร่างอะยังเป็นยังเป็นร่างโตนะสู ไม่มีอะไรบ้างนอกจากบอกบอกบอกแต่ว่าใหญ่มากๆ
アルタイルのみんなは元気か？ひ昼は何する？
เออ
チャーハンとかでよければ私が作るぞ。
ตัวยันนี้เลยฮะตัวยัน ไอ้นี่เนาะอืม
ついでに旗もさしてやる。
ล่างตรงเนี้ย โอเค
いらっしゃい。
ตอนนี้ว่าใส่ใจไหม ได้แหละ <laughs> ก็นะ โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวว่างๆหาเวลาไปปั้นแหละ ว่ายังไงดีเนาะ โอ๊ยทำไมมาจิ้มในหน้านี้ไม่ได้เนี่ย โอเคช่างมันแล้วกัน แต่จะว่าไปเหมือนเกม เหมือนเกมก็ขี้เกียจทำภาพตัวละครอีกเวอร์ชันหนึ่งนะเนี่ยเอาตอนเอาตอนร่างแปลงร่างมานี่เนาะ ต้องเรียกว่าเอาท่าโพสตอน ตอนแปลงร่างมาใช้เนาะอืม
暑くなってきたし、秘密基地の中にプールでも作るか。あたしとリノはデネブで、アルタイル、あたしとリノ、アルタイルのみんなは、あたしとリノは、アルタイルのみんなは元気か？
โอเค ไม่ยิ้มเลยหนู <laughs> เออโอเค
昼は何する？
จะได้ลงไลฟ์สักทีนะ
チャーハンとかでよければ私が作るぞ。
โอเค ประมาณนี้แล้วกันไปจริงละอืม
ついでに旗もさしてやる。
จะได้ไปแอบดูแอนิเมชันตอนเวอร์ชันแฟนซ่าด้วยโอเค <laughs> ไปละ